สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับได้มีโอกาสผ่านมานะครับ พอดีก็เลยมาไหว้ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับผม ศาลแม่ฮันนี่ ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นร้องเพลงและเพิ่นดังนะครับ เพิ่นขอพรจากศาลแม่ฮันนี่นะครับผม ศาล ตัวนี้จะอยู่กาฬสินธุ์นะครับ
ออกได้ไหม สี่ได้ไหมสี่ หืม
กสิประมาณนี้นะครับผม ศาลนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบ้าน